คำถามข้อที่สาม ถ้าเราไม่สามารถมองเห็นพระเจ้าได้ แล้วเราจะเชื่อในพระเจ้าได้อย่างไร ก่อนอื่นเลยเราต้องมองเห็นว่าไม่ใช่สิ่งที่เรามองเห็นเท่านั้นจึงมีอยู่จริง แต่สิ่งที่ตามองไม่เห็นก็มีอยู่จริง ยกตัวอย่างเช่นเรามองไม่เห็นลม แต่ลมก็มีอยู่จริง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบตัวเรามีอยู่จริง แต่มือเราก็จับต้องไม่ได้ ตาของเราก็มองไม่เห็น แต่เมื่อเรามีอุปกรณ์ที่ถูกต้อง เราเปิดโทรศัพท์มือถือออกมา คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหล่านั้นก็สามารถแปลงเป็นเพลง เป็นสิ่งต่างๆมากมายที่เราสามารถรับสุขได้ กระแสไฟฟ้าก็มีอยู่จริง ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้ามากมายของเราสามารถทำงานได้ แต่เราก็ไม่สามารถมองเห็นกระแสไฟฟ้า แต่เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลเข้ามาในหลอดไฟก็ดี ในอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ดี ก็ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานได้ ซึ่งสิ่งนี้ก็บ่งชี้กลับไปว่าไฟฟ้ามีอยู่จริง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองเห็นว่าพระเจ้าทรงมีอยู่จริง ถึงแม้ว่าเราอาจจะมองไม่เห็นพระองค์ด้วยตาทางกายภาพของเราในตอนนี้ แต่พระองค์ก็ทรงพระชนอยู่ และเราก็สามารถเชื่อในพระองค์ได้ เพราะฉะนั้นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีอยู่จริง และเราสัมผัสคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหล่านี้ได้โดยเปิดโทรศัพท์มือถือ โดยรับโดยเปิดเครื่องรับสัญญาณที่ถูกต้องฉันใด วันนี้พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณนั้น เราก็สามารถสัมผัสกับพระเจ้าโดยใช้วิญญาณมนุษย์ของเรา เพราะว่าในพระคัมภีร์หนึ่งเทสะโลนิเกบทที่ห้าข้อยี่สิบสามให้เรามองเห็นว่ามนุษย์มีวิญญาณจิตและร่างกาย และวิญญาณก็สามารถเป็นอวัยวะที่ใช้ติดต่อกับพระเจ้า เพราะนั้นหนทางในการติดต่อกับพระเจ้าก็โดยการฝึกฝนใช้วิญญาณของเรา โดยการที่เราสามารถบอกกับพระองค์ โอ้พระเยซูเจ้า ข้าพเจ้ายินดีต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นชีวิตของข้าพเจ้า ประทานประสบการณ์แก่ข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้ารู้จักกับพระองค์ เพียงแต่เราเปิดปาก เปิดใจ เปิดวิญญาณของเรา เราก็สามารถสัมผัสกับพระเจ้า พระเจ้าผู้ที่เรามองไม่เห็น ก็จะกลายเป็นพระเจ้าแห่งความรัก ความรักของพระเจ้าก็ถูกเทเข้าสู่ภายในใจของเรา เราก็สามารถสัมผัสพระองค์ได้อย่างแท้จริง ก็เหมือนกับหลอดไฟ เมื่อกระแสไฟฟ้าเข้ามาในหลอดไฟ หลอดไฟก็สามารถส่องสว่างได้ เช่นเดียวกันเมื่อพระเจ้าเข้ามาอยู่ภายในเรา เราก็จะสัมผัสได้ถึงชีวิต ความสว่าง ความรัก และทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงเป็น นี่แหละก็คือหนทางที่เราสามารถเชื่อในพระองค์ ผู้ที่เราไม่เห็นด้วยตา แต่พระองค์ก็ทรงมีอยู่จริง ในพระคัมภีร์หนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อแปด ตรงนี้บอกกับเราว่า คือพระองค์ที่ท่านทั้งหลายยังไม่ได้เห็น แต่ท่านก็รักพระองค์ แม้ท่านไม่เห็นพระองค์เดี๋ยวนี้ แต่โดยการเชื่อเข้าสู่พระองค์ ท่านก็โลดเต้นด้วยความยินดีที่ไม่อาจบรรยายและเต็มด้วยสง่าราศี บรรดา คริสเตียนมากมายก็สามารถเป็นพยานได้ถึงข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ ถึงแม้ว่าเรามองไม่เห็นพระองค์ด้วยตา แต่เมื่อเราใช้วิญญาณเชื่อเข้าสู่พระองค์ เราก็สามารถรักพระองค์ผู้ที่เรามองไม่เห็นด้วยตา และเราก็โลดเต้นด้วยความยินดีที่ไม่อาจบรรยายได้และเต็มด้วยสง่าราศี และท่านทั้งหลายที่ฟังถ้อยคำเหล่านี้ก็สามารถมีประสบการณ์เรื่องนี้ได้เช่นเดียวกัน โดยการที่เราลองเรียกพระนามของพระองค์ ต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระเจ้าผู้นี้ก็จะมาเติมเต็มทุกสิ่งของเราอย่างแท้จริง